กลางดึกมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พร้อมเสียงตะโกน รีบแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ มิฉะนั้นคุณจะเจอดีแน่ ครูอ้ายเอามือปิดหู นึกถึงคำพูดของผู้นำหมู่บ้าน ไม่ว่าได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด โชคดี สักพักเสียงทุกอย่างหยุดลง ครูอ้ายถอนหายใจ ในตอนนี้ มือของเธอไปสัมผัสโดนอะไรบางอย่าง เลยลุกไปเปิดไฟฉาย มันเป็นสมุดบันทึก เนื้อหาข้างในทำให้ครูอ้ายรู้สึกแปลกใจ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือมันยังอยู่ จนตอนเช้า ครูอ้ายตื่นเพราะมีเสียงตะโกน เลยลุกขึ้นมาดู พบว่ามีชาวบ้านมารวมตัวกันหลายคน หลังจากนั้นฉันก็ได้รู้ว่า เมื่อคืน ครูฝึกสอนคนหนึ่ง ในตอนนี้ เธอได้พบกับครูฝึกสอนอีกคน เขาต้อนรับเธอเป็นอย่างดี ชื่อครูหลิวเหวย เธอบอกว่าเธอก็มาเป็นครูฝึกสอนที่นี่เหมือนกัน ทั้งคู่มองหน้ากัน ครูอ้ายรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูหลิวเหวยพูดด้วยสีหน้าเศร้าเมื่อคืน น่าจะมีเด็กนักเรียนตัวแสบมาหาครู พร้อมถามกลับครูอ้าย ตอนคุณมาถึง ผู้นำหมู่บ้านน่าจะบอกคุณแล้ว ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ฉันคิดว่าครูที่ตายอาจจะไม่สนใจคำเตือนนี้ น่าจะเป็นเหตุผลที่เธอ ผู้นำหมู่บ้านปรากฏตัวขึ้น พูดย้ำว่าห้ามเปิดประตูตอนกลางคืนเด็ดขาด ช่วงนี้มีเด็กที่ไม่ชอบการเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะนักเรียนไม่ดีก่อกวน ดังนั้นห้ามเปิดประตูตอนกลางคืน พอได้ฟังครูอ้ายยิ่งเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น นักเรียนทั้งหมดเป็นผี ตอนนี้ ครูหลิวเว่ยอาสาพาครูอ้ายไปเดินดูสถานที่ต่างๆ ระหว่างทางเดินได้เปิดใจคุยกับครูอ้าย เราไม่ได้สอนนักเรียนแค่ตอนกลางวัน เพราะกลางคืนเราต้องสอนผี ในเวลานี้ครูอ้าย คงไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว จากนั้นเราก็คุยกัน เราทั้งคู่เป็นครูฝึกสอนที่นี่ครั้งแรก ทั้งคู่เดินไปตามถนน ทันใดนั้นครูหลิวเว่ยหยุดเดินและมองไปรอบ และตะโกนเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น แต่ยังพูดไม่จบ ร่างกายค่อยๆเลือนหายไป เธอพยายามสุดกำลังที่จะคว้ามือครูอ้ายไว้ แต่แล้วร่างกายก็ค่อยๆ หายไป สิ่งนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาครูอ้าย มันทำให้เธอตกใจกลัวอีกครั้ง